PDPA คืออะไรเกี่ยวข้องกับทุกคนยังไงกันนะ คลิปนี้นะคะ สุดจะมาแบ่งปันให้ฟังแบบนี้ค่ะ PDPA เนี่ยมันย่อมาจากนะคะ Personal Data Protection นะคะ ซึ่งก็คือพรบที่ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนาะตามพระราชบัญญัติปี 2562 นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของ PDPA นี้นะคะ ก็เป็นการให้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลนะคะทำให้เจ้าของกิจการหรือแม้กระทั่งผู้ควบคุมเองเนี่ยจะต้องรักษามาตรฐานในการที่เก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็นำไปใช้ถูกวัตถุประสงค์ด้วยเนาะพร้อมทั้งจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลด้วย อันนี้ทีเนี้ยเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลยค่ะ ไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ซึ่งอาจจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของผู้ควบคุม หรือวันนี้เราเป็นคนธรรมดานะคะที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะคะอันนี้ก็คือจะต้องรักษาสิทธิ์แล้วก็จะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือ ข้อมูลที่สามารถระบุถึงตัวบุคคลคนนั้นได้ นั่นก็คือตัวของลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อเล่นนะคะ เบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ เลขที่ใบขับขี่ เลขที่บัตรเครดิต เลขที่พาสปอร์ต หรือแม้กระทั่งเลขประจำตัวผู้เสียภาษี อะไรเหล่านี้นะคะ เป็นทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม เราในฐานะผู้ประกอบการ เราในฐานะคนทำธุรกิจจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะคะ ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะแล้วใครบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลในกฎหมาย PDPA นะคะ แบ่งเอาไว้เป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนาะอาจจะเป็นตัวเราหรือว่าลูกค้าของเรานะคะ อันนี้จะเป็นที่จะต้องเรียนรู้สิทธิที่พึงจะได้รับนะคะ หากพบว่าเกิดข้อมูลส่วนบุคคลของเรารั่วไหลออกไป ซึ่งก็อาจจะทำให้เราไม่ปลอดภัยหรือว่าสามารถสร้างความเสียหายให้กับตัวเราได้ ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้สิทธิ์ของตัวเราเองค่ะ และ2นะคะนั่นก็คือผู้ควบคุมเนาะผู้ควบคุมเนี่ยเป็นได้ทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลเลยนะคะ แปลว่าอะไรแปลว่าเราดำรงธุรกิจประกอบกิจการ เราเก็บรวบรวมข้อมูลลูกค้า อันนี้ก็ถือว่าเราสามารถเป็นผู้ควบคุมได้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องตระหนักนั่นก็คือ สร้างมาตรฐานการเก็บรักษาข้อมูลของลูกค้านะคะ ให้เกิดความปลอดภัยไม่ให้รั่วไหลนะคะ เช่นวันนี้นะ เราอาจจะไปขายประกันภัยให้กับลูกค้าที่บ้านนะคะ แล้วเวลาที่เราไปขายประกันภัยมันก็จะมีแฟ้มใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็น iPad เนาะเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ iPad สมมุติว่าสู่ยกตัวอย่างเป็นแฟ้มแล้วกันเนาะเพราะสมัยก่อนยังใช้แฟ้มกันอยู่ ทุกวันนี้ก็อาจจะต้องใช้อยู่นะคะ เราไปขายประกันภัยให้กับลูกค้าเจ้าหนึ่ง และเราก็เก็บรวบรวมเอกสารมานะคะ พร้อมกับแอปพลิเคชันในการที่เราขายประกันภัยมาเรียบร้อยแล้ว วันนั้นนะคะอาจจะไปนั่งทานกาแฟอยู่ที่ร้านใดร้านหนึ่งแหละ ทานไปเพลินไปคุยกับเพื่อนไป อาจจะไปเจอเพื่อนอยู่ที่ร้าน หรือว่าอาจจะคุยกันเพลินนะคะ แล้วเราอาจจะเดินกลับมาจากร้านแล้วลืมหยิบแฟ้มของลูกค้ามาแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเกิดจากการประมาทเลินเล่อนะคะทำให้เอกสารลูกค้าสูญหาย ซึ่งอาจจะก่อเกิดความเสียหายกับเจ้าของข้อมูลตามมาก็ได้ เช่น ข้อมูลอาจจะรั่วไหลออกไปแบบนี้ค่ะ ผู้ควบคุมเนาะถือว่ามีความผิดเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผู้ควบคุมจำเป็นที่จะต้องทำนั่นก็คือ อย่าประมาทเลินเล่อแล้วก็สร้างมาตรฐานรักษาความปลอดภัย เพื่อไม่ให้ข้อมูลของลูกค้ารั่วไหลนั่นเองค่ะ และส่วนที่3นะคะนั่นก็คือผู้ประมวลผลค่ะ ผู้ประมวลผลเนี่ยอันนี้ก็คือคุณอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนะคะ อาจจะไม่ต้องคิดมากอะไร แต่จะต้องระมัดระวังข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเอาไว้เป็นอย่างดีสุยกตัวอย่างผู้ประมวลผลแล้วกันนะคะว่าสุขอเรียกว่าเป็นลูกน้องแล้วกันเนาะผู้ประมวลผลเนี่ยเป็นลูกน้องของผู้ควบคุมนั่นก็คือผู้ควบคุมเนี่ยเป็นลูกพี่ใช่ไหมคะเช่นวันนี้เราเป็นตัวแทนของบริษัท A ประกันภัยนะคะ เรามีหน้าที่เป็นลูกน้องหรือเป็นน้องของบริษัท A ซึ่งเรียกว่าผู้ควบคุม ดังนั้นอำนาจหน้าที่หรือขอบข่ายของเรานะคะ ในฐานะผู้ประมวลผลนั่นก็คือ เรามีหน้าที่จัดทำเรียบเรียงเก็บข้อมูลตามที่ลูกพี่บอก ทีนี้เวลาที่มันเกิดความเสียหายเกิดขึ้น อาจจะเกิดข้อมูลรั่วไหลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หน้าที่ของเราก็คือแจ้งไปยังลูกพี่เราให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น และนะคะ ลูกพี่ก็จะบอกเรานะคะว่ามันมีกรอบหน้าที่อะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องทำทีนี้ในส่วนของผู้ประมวลผลเนี่ยค่อนข้างมีความได้เปรียบตรงที่ว่าความรับผิดชอบเราอาจจะน้อยนะคะ และก็มาตรฐานความผิดเราก็อาจจะน้อยกว่าผู้ควบคุม เพราะคปภ.นะคะได้ประกาศเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าผู้ที่ถือใบอนุญาตนะคะในหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในฐานะผู้ควบคุม ซึ่งอันนี้นะคะก็เรามีความจำเป็นที่จะต้องตระหนักเนาะในส่วนของการจัดทำ policy เพื่อเก็บรักษาข้อมูลหรือแม้กระทั่งการสร้างมาตรฐานรักษาความปลอดภัยอีกทั้งนะคะเราจะต้องชี้แจงแถลงไขให้กับเจ้าของข้อมูลเขาทราบด้วยนั่นก็คือลูกค้าของเราเองนะคะ วันนี้นะคะสุหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในส่วนของการทำความรู้จักกับกฎหมาย PDPA ที่ผู้ประกอบการอย่างเราเนาะไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการ SME นะซึ่งอยู่ดีๆ ก็มาอยู่ในฐานะผู้ควบคุม เราจะต้องทำความเข้าใจเรียนรู้ไปพร้อมๆกันพร้อมกับตระหนักในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าของเราค่ะ และเดี๋ยววันนี้สุก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ